ไปสิพาปลูกกอไผ่พี่น้อง พาปลูกต้นไผ่นะคะได้เบี้ยไม้ไผ่มา สามสี่ห้าเบี้ย เดี๋ยวเราสิไปปลูกไม้ไผ่กัน เนาะ ไป ขุดหลุมพี่น้องขุดหลุม ปลูกไม้ไผ่ มันแกนปานนั้นพุ่นบ่ ขุดลงเลิกกว่านั้นอีก ดึงถุงมันออกเลย โอ้ นั่นเห็นบ่ ใครบอกให้ไปดึงแนวนั้น
แนวนี้แหละ
เอาน้ำใส่พี่น้องมันดินมันแห้งไป สร้างหมุนนะคะตัวนี้สร้างหมุน เพิ่นว่าได้ล่ะ ถมลง เอาลงอีกดินนั้นเอาถมให้มันเต็มเลย ถมให้มันเต็มเลยดิน เอาละ อีกหลุมหนึ่งพี่น้อง อีกหลุมหนึ่งอีกหลุมหนึ่ง เดี๋ยวขอขุดหลุมไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ไม้ไผ่หน่อยพี่น้อง เอาให้มันเอียงเอียงไปทางพี่นี้จักหน่อยเอียงเอียงจังสิ เอาละ กวาดออกในที่ละมือกวาดออก
คุณ
มือกวาดทั้งที่ก้นมันนั่น
มามันเลิกแล้ว
มันบ่เลิกติล่ะ เงียงเงียงเอียงเอียงเนี่ยต้นนะ
เอาน้ำมาหดอีกทีหนึ่ง
ต้นที่สี่พี่น้อง ต้นที่สี่ ต้นนี้เป็นต้นที่ห้า ดินมันแห้งหลายเอาน้ำใส่ให้มันเป็นตุ่ม บ่คมบ่
ผมก็เปลี่ยนตัวให้มันตุ่ม เดี๋ยวมันเป็นตุ่มที่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพี่น้อง ได้ห้าต้น ห้าโก นะคะ อยู่ในฝั่งคลองฝั่งคลองนะ ลุงเราตัดหญ้าออก พูนพี่น้องปลาผักบุ้ง ปลาผักบุ้ง เห็นบ่ ปลาผักบุ้งปลาผักกระเฉด ปลาผักบุ้งผักกระเฉดนะคะ เบิ่งทงยามมื้อแลงพี่น้อง ยามมื้อแลง นะคะ ตอนนี้คลองน้ำ นี่ยังตัดบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้อง ตัดออกให้มันเป็นแถวแถวนี้แถวแถว ทุ่งนาบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ คลองน้ำ ป่าผักกระเฉดอยู่ตรงนู้นแล้วก็ต่อมาผักบุ้งต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆมา มาหอดพี่ป่ายาง <laughs> ลุงเราแบกเครื่องมา ปลูกก็ไผ่ ปลูกต้นไผ่ใส่ป่ายางพี่น้องจ้า ป่ายางนะคะ เนี่ยป่ายางป่ายาง ยังตัดหญ้าทันแล้วอยู่พี่น้อง กรีดยางแล้วหยอดน้ำกรด พักแป๊บ เดี๋ยวลงมาป่ายาง มาตัดหญ้า ปลูกกอไผ่น้ำพร้อม ปะพาขึ้นเมื่อ แบกเอาเสียมเอาบักโจก เมื่อเนาะพี่น้อง เมื่อแล้วเมื่อแล้ว ดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ เบิ่งความหก <laughs> เบิ่งความหกของป่ายาง พี่น้องจ้าพี่น้องจ้า เห็นบ่พี่น้อง นี่ก็ต้นหนึ่งกอไผ่ปลูกได้ปีกว่าแล้ว มาบรรยากาศตอนเย็นๆมาดูดูความมืด ของป่ายาง หมุนพี่น้องหมุน ความหก ความหกของป่ายางเนาะ กระโปยาง ป่ายางพี่น้อง ตัดหญ้าไว้ท่านได้แล้ว เนาะพี่น้องจ้า ขึ้นไปบนบ้านนะคะ พูนบ้าน ต้นมะเงาะ ต้นมะเงาะต้นหนึ่ง ต้นมะเงาะต้นหนึ่ง กำลังปลูก ทิวกอไผ่อยู่ตรงนู้นนะคะ กอไผ่ที่พาพี่น้องมาจับมาสับ ขึ้นไปหันกับป่ากล้วย แล้วก็มีต้นมะม่วง มีบ้าน คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ